เมื่อ10 ปีก่อนที่หลวงปู่ท่านพาเข้าป่านะ ขึ้นเขาลงเขาไปนะประมาณสัก ครึ่งวัน ถึงจะไปถึง กลางป่าเขา ที่มีต้นไม้ใหญ่ ถ้าไปถึงกลางป่าเขาที่มีต้นไม้ใหญ่อากาศก็จะเย็น การปฏิบัติ ที่จะขึ้นเขา เข้าป่า ในปัจจุบัน ถ้าไปก็ แนะนำให้ไปวัดป่าที่ท่าน มีวัดอยู่บนภูเขา ซึ่งก็มีหลายวัด วัดเหล่านี้ มีวัดอยู่ในป่าเขาลึกอยู่ คือไปแล้วก็ปลอดภัย จะไปปฏิบัติอยู่กับท่านอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ได้ แต่ถ้าเป็น ป่าที่ มีวัดอยู่ การจะขึ้นเขาไป การจะเดินป่าไป ในยุคปัจจุบันนี้มัน มีการตรวจจับ มีเจ้าหน้าที่ป่า เขาคอยดูแลรักษา ดังที่เป็นข่าว ถึงแม้พระท่าน ไม่ได้มีเจตนาที่จะ ไปทำอย่างอื่นก็คือไปล่าสัตว์นะมันก็เป็นไปไม่ได้ที่เป็นพระแล้วจะไปล่าสัตว์ ส่วนมากพระที่ท่านเข้าป่าก็หวังเพื่อ ไป หาประสบการณ์ ไปชมป่า แต่เนื่องจาก ลืมเรื่องกฎหมาย อุทยานของป่าที่เขาห้าม ก็อาจจะเกิดผิดพลาดพลั้งพลาด คือเห็น ตามข่าว ก็เลยรู้ว่า พระที่จะปฏิบัติที่จะเข้าป่า เหมือนยุคก่อนสมัยก่อน10 ปี 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ก็เป็นไปได้ยาก คือถ้าจะไป เข้าป่าก็แนะนำให้ไป วัดที่ท่าน มีวัดอยู่ในป่าภูเขาลึกก็มีหลายวัด ท่านไปปฏิบัตินานแล้วท่านไป บุกเบิกนานแล้ว อาจจะ20 ปี 30 ปี อยู่ในป่าเขาลึกเลยก็มี เนื่องจากท่านไปอยู่นาน เจ้าหน้าที่หรือผู้ที่อยู่ในเขตนั้นท่านก็ อนุญาตนะเนื่องจากเห็นว่าท่านไปดูแลป่า มีความเมตตา ต่อสัตว์ป่ามีความเมตตา ดูแลรักษาป่า